หอยยังอันนี้นะหอยยังแม่น้องนะ
หอยหอมก็ไม่กี่แตน
โอ้มันก็เตนไปตาแซ่บแท้เนาะ
เออไม่กี่แตนแต่แซ่บไม่แตนการนะ
เท่าไรมันก็เตนแม่น้องนะเท่าไร
โอ้หกสิบห้าพัน
โอ้จุกหอยได้ค่ะ
หอยหอยเก้าพัน
อ่าก็ถือว่าบ่แพงเนาะ
แม่น
ถือว่าโอเคอยู่
มาขายไก่ก็ได้แต่นมกับของอยู่ของกินมานี่
มัน โอ้โดยโดยถ้าขายได้ก็ถ้าบ่มีขายก็บ่มีซื้อเนาะ
หนูไม่ซื้อ
<laughs> เออสบายดีน้องนะสบายดี
อ่ะไปดีไปดี
สบายดีลูก
อ่าไปดี
อ่าสบายดีแม่นำเนาะ มาซื้อยังลูก มาซื้อยัง
มาขายไก่จ้ะลูก
ขายเบิดแล้วบ่
ขายไก่แล้วสิไปซื้อแนวกินจ้ะ
โอ้ไล่อย่างนี้นะ
เออ
ไล่อย่างนี้นะ
ได้แมงจีแตนกับหอย
โอ้ โอ้พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็พาน้องหน้าเพิ่นมาตลาดพี่น้องเพิ่นบอกถามเพิ่นแล้วเนาะว่ามาขายไก่เนาะ ถ้าตลาดรู้สึกว่าสิเป็นคักมื้อนี้ เฮ็ดใหม่จักเนาะ
เพิ่นเฮ็ดใหม่
คุณน่ะพ่อพี่น้องเอ้ยก็มีหน่อไม้พ่อพี่น้องก็มีหลายสิ่งหลายอย่างมีจิโร่น้ำเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ไปน้องไป อืม
นั่งจีแตน
บ่ค่อยสิถือละ
เจ้าถือว่า
อ่าพ่อพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ได้เป็นจิเตนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเนาะ อ่าขายมักหุ่งแน่ให้พี่น้องเป็ดไก่ อ่าเป็นตลาดสดแบบบ้านๆให้พี่น้องเอ้ย อืมสบายดี ไปลูกไป ช่วยซื้อยังน้องหน้ามันนี่นะ ซื้อนมบ่ โอ้นมทางในพุ่นนะทางในนมเนาะ โอ้ย นี่ก็ ถ่ายให้พี่น้องได้ครับชมกันให้พี่น้องไอ้น้องหน้าเพิ่นมาเลยตลาด มาทุกมื้อให้พี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นหน่อไม้ ทางไทยให้พี่น้องเลย ถ่ายทำให้พี่น้องได้รับชมกันเนาะตอนนี้ก็ตามหลังน้องหน้าไปอยู่ให้พี่น้องไอ้เนาะว่าเพิ่นสิพาไปทางใดให้พี่น้องเด้อ ว่าหานมอยู่ไสเนาะเพราะว่าเพิ่น ฮู้ให้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นซื้อทุกมื้อเนาะ ไปทางไหนลูก จำได้บ่ โอ้ รถได้ลูก วิ่งไปนำหน้าแล้วพี่น้อง ไวแท้น้องนายบ่ทันนะ
น้องหน้าขาคอในลูก ไปดีก่อน
อืม เยอะดีลูกละ
ดีไปฮะที่ที่อยู่ทางนี้
อืม
มาทางนี้
ใช้ทางใดหันน่ะ
ใช้ห้างเลยกี่อยู่ใช้
จำได้เนาะ
กี่อยู่คุณบ่ ห้างชื่อนุ่มเพิ่น
จำได้หันนุ่ม
วันนั้นนะ
<laughs> ตอนนี้ก็มาอยู่ทาง ห้างทางนี้พ่อพี่น้องเอ้ยแถวซอยกลางเนาะ หรือว่าจะเป็นซอยหน้าตลาดแหละพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าซอยนี้ก็คนที่ ทางหน้าเลยพ่อพี่น้องเราจะเป็นขายอ่าอุปกรณ์หลายๆอย่างพ่อพี่น้องเอ้ยขายเสื้อผ้า ขาย ของแห้งพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโหลดเก่งแท้เฮ้ยนี่
เก้า เก้า สิบวันนี้
เพิ่นขึ้นแล้วก็โหลดแล้วก็นับพ่อพี่น้องเอ้ย เออไปแล้วเอาอะไรลูกเอาไหน หาไปเปลี่ยนอันนี้ ที่เปลี่ยนเปลี่ยนน้ำมันที่
อันนี้เปลี่ยนใบข้าวไว้
ใช้ไล่ยังลูกไล่ยัง
ไอ้อันดีอันนี้ อยากได้นมบ่เอา
ดีกำลังพอดีกันเนาะ
ได้นมเหรอ
ให้นมเล็กทงลูก ทงหนึ่งนะ โอ้ เอาถุงใหญ่เท่ขนมนี่กินเบิดบ่ขนม หลายกินเบิดบ่เท่าไรถุงลูกละเบิดบ่ ฮะ กินเบิดบ่ อืมพ่อพี่น้องเลยเนาะ น้องเพิ่นก็มาไล่ขนมถุงใหญ่พ่อพี่น้องเลยเนาะ โอ้ขอบใจขอบใจ
ไปวันนี้ไล่นมเลย
ป้าไล่อย่างนี้แม่น้องหน้า
โอ้ได้ขนมขนมแล้วก็นมเพิ่นน่ะ
ได้ขนม โอ้ได้ขนมกับนม
อืมแล้วก็มีอันหอยน้ำค่ะ
อืม มีหอยน้ำ หอยยังอันนี้นะหอยยังแม่น้องหน้า
หอยหอมก็ไม่คิดแตน
โอ้มีกระแตนเป็นตาแซ่บแท้เนาะ
เออไม่คิดแตนแต่แซ่บแตนข้อการนะ
เท่าไรมีกระแตนแม่น้องหน้าเท่าไร
หกสิบห้าพัน
โอ้ทุกหอยเลยค่ะ
หอยหอยเก้าพัน
อ่าก็ถือว่าบ่แพงเนาะ
แม่น
ถือว่าโอเคอยู่
ไข่ไก่ก็ได้แต่นมกับของอยู่ของกินมานี่
มัน โอ้โดยโดยถ้าขายได้ก็ถ้าบ่มีขายก็บ่มีซื้อเนาะ
หนูไม่ซื้อ
<laughs> ไปให้น้องหน้าไปซื้อกันอีก
ไปไปไป
เพราะว่า
น้อง
ต้องไปอีก
เออไปอีกบ้างบ้างหลับอ่ะ
โดยโดยโดย
แล้วสาม ไปเบิ้งเบิ้งบายดีก่อนบายดีพ่อก่อน
สวัสดีทุกอืม
ดีงามงาม มีรถ
พ่อแม่พี่น้องไอ้มาแต่ละแต่ละมื้อก็ต้องได้น้ำดังเพิ่นเนาะ เพราะว่าเพิ่นนี่ก็นำหน้าพ่อหน้าแม่ไปพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่น
มาตำสมัย
จะเล่นไว้พี่น้องเอ้ย
เห็นไว้
เพราะว่าเราก็ต้องระมัดระวังเนาะ เพราะว่ารถมันก็หลายพี่น้องเอ้ย รถก็อยู่ใน ซอยในตลาดนี่ก็หลายพี่น้องเอ้ย ถ้าเข้ามาในแบบนี้ก็สิบ่มีปานใดเนาะ
กดกันไป
พุ่นน่ะเพิ่นไปพี่น้องเพิ่น นำหน้าเลยพี่น้องเอ้ย ไปว่างๆเลยเนาะ นี่ก็ทางตลาด พุ่นนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไล่เอาเนาะ ก็ทันแต่ทางหลังเพิ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> พอทางหน้าเพิ่นเพิ่นไปไวเนาะเลยได้นำหลังเพิ่นบ่ทันนี่ น้องหน้าไล่หยังได้ลูก ฮะ
ไล่ไล่ยังลูก
ไล่หยัง
ไล่ยังไล่ขนมบ่เจ้าน่ะ
ไล่แล้วบ่ขนมน่ะ
นี่นี่นมเจ้านี่นะ
โอ้ อืมอ้างนะแม่นม
เอาบ่เอาอันนี้ลูกของเฮามีแล้ว
มีแล้วบ่แม่นบ่
เอานมนี่อ้างพ่ออ่ะ นี่ เอานมนี่เอา
ตอนนี้ก็ มาทางตลาดสดพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ อ่าพาน้องหน้ามาเดินให้พี่น้องเดินตลาดเนาะ ตลาดสดนี่ก็หลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ก็เป็นทั่วเนาะ นี่นะพ่อพี่น้อง ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเนาะทางบรรยากาศทางตลาดสดพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
ที่เขาไปเยี่ยมบ่อันตานะ
อืมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ่ายทำบรรยากาศที่แม่ค้าชาวขายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยสบายดียายขายเป็ด
สบายดีสบายดี
ขายดีเนาะ
ขายดีแล้วเฮ้ย้
โอ
ขายเอาเงินเอา <laughs>
เอ่อคนคนงามอ่ะ
เอากระคักเบิ่งมื้อนี้
ขาย ขายเป็ดกระเบิดไว้ ได้ขายหลายโตได้หมดนี่เนาะ
เออ หาโตชิปโต
อืม โดยโดย
เออมาปะโลพะงานกันอยู่นี่แหละ
มักพริก บ่ มักพริกกับแม่นบ่แม่
แม่นหมด
อืมมีกระเตนกับแม่น โอเคพ่อพี่น้องตอนนี้พ่อพ่อนาก็ได้ถ่ายทางตลาดสดเนาะพ่อพี่น้องให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเนาะ ตอนนี้ก็แม่ค้าของตลาดนี่ก็อ่าตลาดชาวลาวของเฮาพ่อพี่น้องเอ้ย ก็คึกคืนพ่อพี่น้องเอ้ยตลาดสดเนาะขายผักพ่อพี่น้องเอ้ยพูนน่ะทางในร้านในร้านนอกพ่อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าสิเป็นขายแตงกวาขายพริกพ่อพี่น้องเอ้ยเป็นอันนี้ก็เพิ่นก็ อ่าคึกคืนดีพ่อพี่น้องเนาะผู้คนก็มากมายคุณพ่อพี่น้องเอ้ย ป้าพ่อพี่น้องเดินเลาะออกเลยเนาะเพราะว่าเลาะหา ซื้อหยังเด้มื้อนี้เนาะพ่อพี่น้อง บ่รู้ว่าสิซื้อหยังมื้อนี้เนาะ มาจั่งใดก็ขอกำลังใจให้ทางแม่ค้าตลาดนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ได้ถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ก็คือตลาดเซโนของเราเนาะ มื้อนี้พ่อคุณอาก็ได้มา เอ่อซื้อพอแล้วพ่อพี่น้องก็กำลังสิออกมาทางรถพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะคุณน่ะขาย ผักขายผักกองพ่อพี่น้องเอ้ยก็หลายสิ่งหลายอย่างพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ่ายทำบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเนาะ ซื้อพอบ่ได้เนาะ
คือพอคือพอไว้แล้ว
อื มซื้อพอบ่ได้เอาขึ้นมาใส่ซาเล้งเรียบร้อยแล้ว
ไปเล่นแล้ว
ก็ โอ้คือว่ามีหม่องหุ่งนำบ่
มังหุ่ง
อืมซื้อซื้อซอยเพิ่นหม่องหุ่งเนาะ
ซื้อซอยเพิ่นน่ะ
อืมเพิ่นเอิ้นซื้อ
แม่นสามารถสิบพัน
โอ้โหสามหน่วยสิบพันกีบติ
โดยแต่ปกติก็บ่ได้แล้ว
แม่นเพราะว่าช่วงนี้หน้ามันก็หลายเลยหม่องหุ่งเนาะ
แม่น
อ่ามันก็ซื้อ
นี่จะได้กินขัวที่แตนน่ะ
โอ้ที่แต่น่ากินเนาะ
นี่อันนี้หอยหอมอันนี้
หอยหอมหอยหอมยามนี่มันก็จั่งใด มันยังบ่วิดยามบ่
ปกติยามนี้ได้หอยหอม
โอ้ยามนี้บ่
แม่น
อืมไต่ออกเนาะ
นี่ก็นมน้องคนหน้า
น้องคนน่าจะแพ็กน้องคนน่ายังบ่อยากกินนมอยู่นี่
มันนี่ซื้อให้ห้าแพ็คคุณได้มันนี่ทั้งนมเปรี้ย้วเพิ่นน่ะ
โอ น้องหน้า กินได้จักมื้อห้าแพ็กนะน้องหน้า
สองมื้อ
โอ้น้องหน้า กินขนมถุงใหญ่ได้เฮ้ยนี่
เอาน้องหน้า สบายดีก่อน
สบายดีลูกอืม เอ้ย
ปากก็บ่ได้กินลาย
ผักลายเนาะ กินขนมลาย
อืม
ปากมาออกเลยนี่พี่น้องเอ้ย
นมลาย เดี๋ยวทั้งนมทั้งนมเลย
อืม ไปะข้าว่าซื้อครบแล้วก็สิได้ อ่า
เมื่อแล้วบัดนี้
เมื่อเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
ก็สิได้ล่ำลาทาง เอฟ ซี เฮาเนาะ
สบายดีก่อนลูก
โดยสบายดีโอ้สวัสดีงามๆเลยลูก
สบายดีนกมือดีๆนกนกมืองามมานกมืองาม
อื มไปพี่น้องเอ้ย โดยจังใดก็สิได้ล่ำลาทาง เอฟ ซี ของเฮาให้พี่น้องเอ้ยทางตลาดสดเนาะตอนนี้ก็พอคนหน้าก็ถ่ายบรรยากาศทางตลาดสดให้เบิ่งให้ชมแล้วให้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะทาง เอฟ ซี ที่คอยติดตามชมเด้อพ่อพี่น้องส่องของคนหน้ามาตลอดเนาะก็สำหรับคลิปนี้เนาะพอคนหน้าเว้าบ่ม่วนบ่นวลหูพ่อพี่น้องก็เว้า
นั่งกินลูกนั่งกิน
ขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี หลายๆเนาะก็เว้าผิดพลาดประการใดเนาะ ก็ขอโทษขออภัย กล่าวคำว่าสบายดีสบายดี
เอาลูกมา